โอเค เล่นกับ เอ ไอ สองเกมนะครับ เอ่อเล่นกับ เอ ไอ สองเกม ชนะสองเกม ยิงสองประตูทำทำประมาณนี้ก่อนทำทำอันนี้ก่อน เล่นกับ เอ ไอ สองเกม ยิงสองประตู แล้วก็ชนะสองเกม พอเล่นจบแล้วใช่ปะไปเล่นใน eFootball อะในใน division อะใน division อะใน rank อะ D หนึ่ง D สอง D สาม D สี่อะไรอย่างเงี้ย ไปเล่นในนั้นเว้ยเอ่อชนะสองเกม ยิงสองประตู เล่นสองเกมอะเออประมาณนี้ แต่ต้องชนะนะ แต่ต้องชนะนะอ่ะน้องสิบห้าจะเข้าไหมอะได้ได้ลองลองไม่แน่ใจว่าเล่นกับคนไหมนะดีสิบอะน้องสิบห้าเข้ายังอยากอยากได้กรอบทองใช่ไหมเข้าเลยเข้าเลยน้อง เดี๋ยวพี่จะลงนะน้องสิบห้ารีบเข้าเลยนะรีบเข้าเลย เดี๋ยวพี่จะลงเล่นกับหนึ่งเกม เล่นกับสิบห้าหนึ่งเกม โอเคเข้าเลยเข้าเลย เออเล่นในเล่นใน division division เล่นในอีเวนต์หรืออะไรก็ได้สองเกม โอเคชิดดี้ยูก่อนเนาะได้ได้ชิดดี้ยูก่อนเลย โอเคเข้าเลยไม่เป็นไรชิดดี้ยูเข้าเลยช้า
สามก็ฮะสามสามจบสามสามก็สามสามจบสรุปจะเล่นสรุปจะเล่นขออีกคนหนึ่งคนหนึ่งโอ้ยเยือนคนหนึ่งอ่ะคนหนึ่ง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 อ่าเห็นไหมจักไรอ่ะก็ไล่เป็ดเอาหายก็ไล่เป็ดเอาหายจะเล่นไหมเนี่ยจะเล่นไหมเนี่ยโอ้จะอยู่ไหมเนี่ยโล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  โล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  เฮ้ยเร็วสิเฮ้ย เฮ้ยเร็วสิเฮ้ย จักเล่นอย่าง เอาไงเนี่ย จะเล่นไหมเนี่ย คนอื่นเขาก็จะไม่ได้เล่นถ้าเล่นหนึ่งหนึ่ง กดกดกด แล้วแต่คนทำไร เฮ้ยตัวโหดมาอยู่นี่หมดเลยอ่ะ มาอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ โหดมาอยู่นี่หมดเลยอ่ะ มาอยู่ฝั่งนู้น ไม่เล่นเองรอเลย จบตอนนี้หนึ่งหนึ่งมาเลย ของใครของตู้ใช่ไหมของตู้ใช่ไหม โอ้จะขโมยล่ะจะขโมยของตู้อ่ะ โอ้จะขโมยล่ะ อะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ย อะไรวะ คืออะไร อ๋อใครใครจะเข้าอ่ะเอ้า เข้าทันเปล่าเข้าทันไหมเข้าทันไหมเข้าทันไหม
ห้าหก แปดเจ็ด
ไหนเข้าไม่ทันเข้าไม่ทัน เข้าไม่ทันเข้าไม่ทัน อุ้ย เบล อุ้ย เบล เฮ้ย อะไร อุ้ย ว้า โอ้ไม่ไหวใครจะเล่นแทนอ่อนให้เลย
เอ้า
อุ้ย
กำลังกัน
อุ้ย เอาไงดี
อัพ
อุ้ยดิวิชั่นสอง
เดี๋ยวย่างออกไป เอออัพเยเตอร์อยู่ โอเคโอเค
อย่างนะเอาเอาต่อ เรียก TikTok อะไร
ไปอาบน้ำแปรงฟัน
TikTok อะไร
ไปอาบน้ำแปรงฟัน เป๊ะ
อืมไม่ได้
ผล แล้วมันมีอยู่จริงเกมพวกเนี้ย มันมีอยู่จริง ทุกคนต้องเคยเป็น ทุกคนต้องเคยเป็นกดเขาเป็นสิบกว่ารอบไม่เข้า เขากดเราสวนกลับมาทีเดียวหายจ้อย แพ้ทั้งนั้นอ่ะ หาห้องนานจริงการ
ห้องนานมาก
หาห้องนานจริง เดี๋ยวผมมามาซีพี่รีห้องละ มา มันเป็นอะไรก่อนเซิร์ฟเนี่ย เซิร์ฟมันน่าอยู่แล้วเอ้ยเล่นเรื่อยๆ
ห้าร้อยอยู่แล้วเนี้ย
ค่อยๆเล่น
ไอท็อปหนึ่งก็น่าจะแพ้แค่เกมล็อกอะฉันว่างั้นนะ
เออ ฉันก็ว่างั้นแหละเขียว
ท้อท้อพักวันนี้โร
รอบนี้ไม่ได้ให้คนอื่นก่อนเลยนะครับ โอเคเลยซี เออ ค่อยเล่น
พอนอค่อยว่ากันใหม่
พยเอ้ยทุกคนพยายามติด top ล้านกันไว้นะ กูมั่นใจว่าในไลฟ์กูเนี่ยส่วนมากจะ top ล้านกันทุกคนนะ พยายามติด top ล้านกันไว้นะเว้ย มันแจ
ริง ที่เหลือใครก็ได้ ที่เหลือกำไรแล้วตอนเลสมาก็จบแล้วกำไรจัดอ่ะขอบคุณใจด้วยครับ ลิงก์โดหน้าโปรเลยครับใครจะสนับสนุนนะ ขอบคุณมาก หมายถึงกำลังใจเอ้ามาไวก็กดอีกครับ เรือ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  น่าน่าจะหายบั๊กแล้วมั้งสามสามอ่ะ เดี๋ยวผมกินขนมปังก่อนโทษทีถ้าเสียงมันรบกวนนะ ยังไม่กินอะไรเลยเนี่ย รีบมาตีมจัดเลยเพราะว่ามันดึกอะ ผมได้บาเลซี่ลาอูร้อยทองเหรอ เฮ้ยของฟรีของฟรี ของฟรีอย่าคิดเยอะ เอางี้ดีกว่า แต่มันเปิดได้มากสุดแปดสี่ใช่ไหมหรือว่ากิจจะมาเพิ่มไหมแบบว่าลมแบบจะจะแจกอยู่แล้วอะไรเงี้ย ผมมีที่สุ่มครับได้เลยครับแต่เดี๋ยวรอห้องก่อนนะครับ มาละ มาระมาระ มาระไก่ตุ๋น ผมได้ร้อยทอง สุ่มจานเยอะสุด ผมได้หนึ่งร้อยเหรอ ทองสี่กระดานเอาไหมสี่กระดานอ๋ออ๋อลวงดีนะ อันอันที่แบบเอามาแจกใช่ปะ เพราะว่ามันได้แล้วอะ อยากเล่นเหรอโอ้โหดูจองห้องเหรอ มาถึงยังไงเนี่ยอยากเล่นแบบไหนเนี่ย สามสามยังบั๊กเลยเนี่ยอย่าบอกยังบั๊กนะ โอ้ยังบั๊กเลยเนี่ย สามสามยังบั๊กเหรอ อะไรเนี่ย ยังไม่ได้เหรอสามสามอะ เอาคิดว่าได้แล้วเนี่ยวันนี้ไม่เล่นเลย ฟรีหรือว่าต้องจ่ายเงินหมายถึงอะไรอ่ะไอ้นี่เหรอใครเขาจ่ายกัน ใครเขาจ่ายกัน เขามีแต่ช่วยหนึ่งหนึ่งได้อยู่โอเคโอเคงั้นไปหนึ่งหนึ่งดีกว่าสามสามไม่ได้ ไปไปไปหนึ่งหนึ่ง เข้ามาวันนี้อยู่ไม่นานสี่ทุ่ม เพราะว่านี่โดดโดดมาหาเวลามาเนี่ย สี่ทุ่มสี่ทุ่ม พรุ่งนี้ค่อยว่ากันต่อ เข้ามาหนึ่งหนึ่งเหรอ สังหารตัวเองนะ ยาวๆไป เพราะว่า สามสามยังบักเลย โคตรเซ็ง
กูไปก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันเจี๊ยบหนึ่งหนึ่งไปก่อนได้เท่าไหร่เท่านั้นแหละวันเนี้ย สี่ทุ่มลง สบายบือ มาแบบชิวๆ เล่นด้วยแย่งเข้าเลยได้แค่หนึ่งอ่ะ ได้แค่หนึ่งหนึ่งอ่ะโอ้โหสามสามยังบักอยู่เลย ผมมาตามสัญญาในในค่ายฟ้านะมาดึกจัดเลยไม่เคยมาเวลานี้เลย อย่าไปบอกค่ายฟ้าไปแล้วว่าให้เข้ามา ไม่ต้องเที่ยวแชทอยู่ ขอบคุณใจด้วยใครขอใจให้ พรุ่งนี้เช้าค่อยดูทีมรัวๆกลับมารันวงการหน่อยดิ ขอบคุณติดตามจาโน
Well, what a sight this is.
ผมก็เห็นแล้ว
A beautiful evening and the promise of a match that will
เห็นโพสแล้วอ่ะใช่ ผมมาทำตามสัญญา แบบ
get the juices flowing.
แต่นี่ดูดีกว่าจะหาเวลามาได้อ่ะ <laughs> จะสามทุ่มครึ่งแล้วหาเวลา
And next to me, providing Begley.
มา
Thanks for that, Peter. And may I say
หามาแจก ในในในเพจอ่ะ
hello to
แต่ก็มี เวลาไม่เยอะ
Well, there is here a great sense of expectation.
ก็เล็ดลงเห รอ
As to universal contentment, the Emirates embraces Arsenal.
เฮ้ยไม่สั่งหาร ไม่สั่งหารตัวเองด้วย อ๋อไป ยิงไป อ๋อไปยิงไปอ๋อ
And as you can They willed it, and it happened!
ไม่แบบ ชำระแค้นตัวเองนะ
They forced the error and
ไปคนแรกจัดไปครับ
the maximum punishment. Oh, that was beautiful.
นับหนึ่งนับหนึ่งทำเวลาหน่อยแล้วกันอยู่ไม่นานนะครับ สี่ทุ่มลงแล้ว นิดเดียวพอ อ๋อยังไม่มีนะ อันนี้น่าจะไม่มีนะของจานแคท น่าจะยังไม่มีเข้ามาเลย น่าจะได้อันทวนหน้าแหละไอไอดีเนี้ย ลาดแผลเนี้ยน่าจะได้อันทวนหน้านะ พร้อมลุย เข้ามันโลดเข้ามันโลดนี่ตอเลสนี่ได้ได้แมทปะเนี่ย ถ้าได้แมทนี่โกงจัดเลยนะไม่ได้ยิงเลย โอเคไม่ได้แมท ไปกันต่อ จานโนซ่า เอาเท่านี้แหละ เรื่อยๆ ใช่ใช่ใช่ไม่น่าซ้ำ ซ้ำยากซ้ำยาก โอกาสซ้ำยากอันเนี้ย น่าจะได้กันรัวๆเลย คนนี้เข้ามาเอาอะนะ แต่อยู่ไม่นานอยู่ไม่นาน สบายๆครับ ดีครับสวัสดีจัด เอ็น ซี พี สวัสดีจื้อ
เจ็ดว่ะกลัวบ่ได้หรอกเจ้
กดเลย เดี๋ยวนะ ลงคลิป วาย ที โอ้โห ไม่ได้ทำแล้ว วาย ที ทิ้งไปนานแล้ว ทิ้งไปนานมากแล้ว ไม่มีเวลา เล่นได้อันเดียว ได้อันเดียวก่อน แต่ถ้าเล่นสามสามมันได้เลือกสามเลย แต่มันบั๊กอยู่แล้วนี่เล่นไม่ได้สามสามอะ เล่นมาได้
Well, what a sight this is. A beautiful evening and the promise of a match that will
นี่จับมือแล้วจับ มือแล้ว
To Emirates Stadium.
really get the juices flowing. My name's Peter Drury, and here's my co-commentator for the game, it's Jim Beglin.
Hello, Peter, and hello to everyone watching.
เอาไป จัดการตัวเองซะ
For me, it's a it's a real thrill to be here.
ไป
Well, there is here a great sense of expectation
เฮ้ย รู้งานดี
as to universal contentment, the Emirates embraces Arsenal.
เฮ้ยตัวเล็กคล่องว่ะ ก็คือเราต้องเล่นคนอื่นสามเกมหรือคนเดียวก็ได้แต่มีสามอัน
Just joining us, we are already underway.
อืมยังไม่กิน
จัดการตัวเองไป
More and more pressure on the ball here.
ผมไม่จัดการ ด้วย
And he's managed to get free.
จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย
So much. And it happened!
ก็เกินไป
That is so good, such sharp skills and such a delicious finish.
การเองก็ได้ เฮ้ยอะไรเนี่ย
Well, I think he was saying to his teammates, how dare you doubt me?
I'm afraid to tell you that we're expecting traffic to be heavy after the final whistle today.
And that ends it. And that is the beauty of it.
มาเข้ามาเลย ชิวๆนะ
โอเคแอปสลันแอปสลัน ภาณุพงศ์อยากได้อันไหนภาณุพงศ์อ่ะ อยากได้สี่เหลี่ยมหรืออะไร คือถ้ามีแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเล่นด้วยกันนะ ตอนนี้ให้ให้ ให้ให้คนที่ยังไม่มีไงให้คนที่ยังไม่มีได้กรอบทองไง กรอบชมพูนะครับ มามา let's go let's go แบตจะหมดแล้วโอเคเกมนี้น่าจะสุดท้ายแล้วนะ ท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะเจอกันใหม่นะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ แอปสลัด แอปสลัด ทำไมไม่มีอะแอปสลัด คนนี้เหรอ ใช่แอปสลัดไหมคนนี้ แอปสลัดไหมคนนี้ มาละ โอเคน่าจะใช่นะ ไอดีใหม่โอเคโอเคทันจิโร่เฮ้ยดาบพิฆาตอสูรทันจิโร่มาดูอ่ะ ทันจิโร่ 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 เนซึโกะอยู่ไหม ทันจิโร่ เนซึโกะอยู่กับเองไหม เป็นยังไงบ้างเนซึโกะเป็นยังไงบ้าง ทันจิโร่มาดู ไปกันใหญ่ละ <laughs> ไปกันใหญ่ละนี่ สมองสมองคือไปหมดละ อ่าโอเค อกลองยาวบ้าน โอเคครับ โอเค หมดแล้วเนาะหมดแล้วเนาะ หมดแล้วนะไม่มีแล้วเนาะ ไม่มีใครอยากได้กรอบทองหรือชมพูแล้วเนาะ หนึ่งคนอ่ะมันน่าจะได้แค่ หนึ่งครั้งปะไม่แน่ใจ กด add ไปได้เลยนะนี่ชื่อชื่อ ชื่อ ไอ ดี ชื่อชื่อชื่อ ไอ ดี นี่นะกด add ไปได้เลยนะเดี๋ยวผมไปรับด้วยกันยังติปะกดเชิญไว้เล่นด้วยกันได้นะ นี่นะครับ กด add ไปได้เลยนะเดี๋ยวผมไปรับโอเคประมาณนี้นะทุกคน รี ไปแล้วก่อนนะไปก่อนนะทุกคนฝันดีครับ
เองสร้างเลยโฟมโฟม อันนี้ไม่ได้เล่นเด้อน้องเด้อ คิมเองเข้าให้ทันดู กระดานที่มีแต่กระดานสุ่มอ่ะ เออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละพี่ อ่า พี่ธีรยุทธ์เขามี ที่ขอบคุณใจสมครับอาจารย์ อาจารย์รายการเขาวางในนี่ครบไปนี่ หาคนไม่ได้เลยวะ
ปวดหลัง
พี่แข่งไหมครับยังยัง ยังเลยอาจารย์ กำลังหาอยู่ เออ ขาดอีกจะค้นสามคน ติดต่อทางอาจารย์กวดมาอยู่อ่ะอืม อ๋อหาเขาออกโอเคหาคนกูรัวเลย โอเค คิมบ่นี่คิมบ่ เองบ่นี่ สู่พากันเล่นแรงบ่เนาะอายถามมีดิ อยู่ดีทรงดีสิบกันเนี่ยไปเล่นแรงไปโอ้ย อุ้ย
ซาโบ้ช่วยค่าข้าวค่าน้ำห้าสิบบาท เล่นด้วยครับ
ขอบคุณครับน้อง ซาโบ thank you for you เล่นด้วยมีมีคนจองห้องแล้วสูอดอดก่อนเด้อตารางเด้อ ผมมีตารางบูธหนึ่งร้อยโคตรคุ้ม พี่ไม่มีอ่ะช้าไปว่ะสวัสดีครับพี่การสวัสดีครับน็อตน้องสวัสดีครับน้องชายสวัสดีสตอรี่ด้วยน้อง สวัสดีด้วยครับ ได้ละคอยบิดก่อนเด้อ เองไปแจกมูดูน้อง เองไปแจกมู เดี๋ยวนะน้องเดี๋ยวพี่ขอเล่นก่อนนะมีคนจองห้องมานะ แอบมาดูพี่การเบิด เฮ้ย เอาไว้เห็นจานแอบแน่นอน สามแต้มแซงแมนยูเลย เอิร์ธแข่งไปยังอ่ะน้องเสมอหรือชนะ โอ้โหดอมตึงเกินดับเบิลทัดหน้าประตูหายเป็นหายเลย โอ้ โอเค สี่สาม จี จี นะน้องชายนะ แข่งแล้วพี่ชนะสามหนึ่งเออโหตึงได้ไง นะ เรา จี จี ครับ จี จี ครับน้องชาย แต่ดอมตึงว่ะเหมือนตึงแบบสุดเลยนะ ขอบคุณใจส้มครับไอ้หนุ่ยน้อง มาบัดนี้สูไอซีเอากระดงกระดาน พี่เปิดฟรีได้ใครได้ลาอูน้อง พี่ได้ลาอู ไอซีเอากระดงกระดาน
ชิบหาย
เอา หาอันนะน้องสกิลหาอัน พี่ว่าอันนี้ก็งามแล้วนะ เนี่ยเนี่ย ตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ย ผมไม่ได้เล่นเหลือใบเดียว ไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม ไม่ได้อะไรเลย มาภูมิมา ผมไม่รู้เลยวันแรกกดสีน้ำเงินสีช่องหมดเอออันนี้สวย <laughs> มีเยอะนะ มีเยอะนะคนคนที่แบบกดสีช่องสีน้ำเงินหมดอ่ะเออ อันนี้สวยอยู่ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็มีแก้ตัว ผมก็หนึ่งในนั้น <laughs> มีเยอะ มีเยอะ คนสวัสดีครับฟิล์มน้องสวัสดีครับน้องชายมีเยอะ มีเยอะ ผมสามารถเอากระดานของพี่ได้กี่อัน ก็คือจนกว่ามันจะเต็มอ่ะ นึกออกไหมของเราอ่ะ